อันนี้ turn around. Action. Action. <laughs> We go walk, right?
Yeah.
We go walk, have water too, because we walk very long walk today. Very beautiful day. So awesome. ดอกไม้ ดอกอันนี้ไหม ดอกซากุระ <laughs> Talk with แฟนคลับ <laughs> Tell แฟนคลับ This this is uh cherry blossom. Thai Thai name called ซากุระ ดอกซากุระ You know ดอกซากุระนะ
You be Dracula in a minute.
<laughs> Oh, go this way อ่ะ
Yeah.
โอเค เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดเพิ่นมาไรอันนี้
What's it up?
ไอเชเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด
Yeah.
<laughs> You know what this mean?
No.
Oh, why you yes? <laughs> เดี๋ยวกันเห็นดอกไม้งามๆที่ทายให้เบิ่งเมียแล้ว <laughs> ว่าก็ออกมาจากบ้านกับเมียแล้ว <laughs> เดี๋ยวปิดกล้องก่อนย่างขึ้นเขาด้วยนี่อ๋ออ๋อโอเค
People behind us.
อืม อืมโอเคอืมนี่ปล่อยให้เศร้าอืมโอเคโอเค บ้านอยู่ข้างๆนี่บ้านยายชมพู่บ่แม่นบ้านยายชมพู่ได้หลังนี่หลังถัดไป บ้านหลังนี้ที่บ้านที่บ้าน เพิ่นปลูกผักผลไม้แหมเบิ่งบักนาวแล้วบ้านบ้านยายชมพู่อยู่หลังบ้านเพิ่นแล้วบ้านที่ปล่อยให้เช่านั่นก็ที่ว่าหั่นก็อยู่หลังบ้านยายชมพู่ที่ต้นสนใหญ่ๆเห็นไหมที่บ้านหลังบ้านต้นสนใหญ่ๆข้างสระว่ายน้ำอยู่เฮียนยายชมพู่แหมให้คนเช่าอ๋อ kangaroo วะอ๋อโอเคโอเคเคยเห็นบ่ kangaroo อ่ะเนี่ยเห็นปะ <laughs>
I think he's dead.
รูปปั้นซื่อดอกของปลอมบ่มีไอออกกำลังกายนะจั่งสิได้บ่อ้วน เป็นทางลัดซอกแซก ตอนนี้ออสเตรเลียก็ประมาณสิบโมงครึ่งสิบโมงเช้านะคือมื้อนี้วันหยังมื้อนี้วันเสาร์มื้อนี้วันเสาร์จ้าน้องชายไปทำงานอีกแล้วพ่อกับแม่ตื่นมาลูกบ่อยู่บ้านลูกไปทำงาน ไปทำงานซุมื้อเดี๋ยวนี้จันทร์ถึงศุกร์ก็ทำงานเพราะเพิ่นเรียนยามมื้อคืนไงอือเพิ่นเรียนอยู่มหาลัยเรียนยามมื้อคืนเดือนนี้ยามมื้อคืนเรียนประมาณหกโมงแลงเรียนหกโมงแลงฮอดสามทุ่มครึ่งตลอดเดือนเลยเดือนนี้บัดนี้ยามมื้อเช้าก็ไปทำงานเสาร์ถึงจันทร์ถึงเสาร์เอ้อจันทร์ถึงอาทิตย์ก็ไปทำงานแต่ว่ามื้ออื่นเพิ่นหยุดมื้อหนึ่งอืมมื้ออื่นหยุดมื้อหนึ่งสิพาแม่ไปอั่นตลาดพาแม่ไปสปริงเวลไงมื้ออื่นลุงกับป้าก็กลับบ้านแล้วล่ะกลับมื้อเช้านี่ลุงกับป้ามานอนนำสองคืนว่าเพิ่นพาผัวไปหาหมอไงอืมบ่เพิ่นพาผัวดอกพ่อใหญ่เป็นคนพาไปเพิ่นแบบเพิ่นขับรถเพิ่นขับรถเข้าไปในตัวเมืองบ่แข็งแรงไงขับรถบ่บ่เก่งปานใดไงพ่อใหญ่ก็ขับรถไปส่งขับรถไปรับไปส่งซี้นะบู๊เบิ่งอันนี้บ่แม่นดอกไม้เดะนี่เห็นบ่บ่แม่นดอกไม้เดะจ้ะเป็นหญ้าเป็นดอกหญ้าดอกหญ้าเนี่ยดอกหญ้าในป่าปูนเห็นบ่อันนี้บ่แม่นเดะนี่บ่แม่นป่าปูนเดะดอกหญ้าในป่าออสเตรเลียพู้นน่ะพ่อใหญ่บ่ท่าเลยเห็นบ่เลิศสะแมนแตนเลยงามบ่ดอกหญ้าเหลืองเอ้อเฮ้อเลยอันนี้เป็นแบบว่าสวนสาธารณะดอกจ้ะว่าบ่ท่าถามเมียอยู่เห็นบ่ไปก่อนเดี๋ยวเห็นหยังงามๆสิถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ Action action
I'll give you some action in a minute.
<laughs>
Wait till I get home. Plenty of action in the home.
Okay, not in here, right?
Uh,
<laughs> Why not?
they build this house quick, they build this one quick, and they build this one quick.
Yeah, very good นะ They're for sale เห็นบ่ไม่ใช่ว่าอั่นเพิ่นสร้างบ้านเร็วคักนี่เรือนหลังนี่เห็นบ่ก็หลังนี่แล้วก็หลังนี่เพิ่นสร้างขายพี่น้องสร้างบ้านขาย เนี่ยหลังนี้มันขายแล้วเหรอเห็นบ่นี่ หลังนี้ก็ขายแล้วหลังนั้นก็ขายแล้ว คนจีนซื้อ นี่ เลิศบ่เพิ่นขายได้สามล้านกว่าเนี่ย เนี่ยสองหลังเนี่ย บ่แม่นรวมกันสองหลังเด้ <laughs> เว้าถึงหลังนี้เห็นบ่ เนี่ยมันขายได้สามล้านกว่า สามล้านออสเตรเลีย แถวนี้บ้านมันแพง เพราะหยังบ่เพราะแบบว่ามัน good area จั่งซี้นะบ่อันนี้ก็เริ่มสร้างใหม่แล้วเห็นบ่นี่นี่ สร้างมาแต่นี้แล้ว ตรงไปทางพุ่นก็เป็นเรือนยายชมพู่ บ่เบิ่งดอกไม้ งามบ่ หอมหอมเด้อสิบอกให้หอมคัก หอมดอกไม้ อืม หอมพี่น้องดอกไม้มันเริ่มบานแล้วมันก็หอม ให้ยามมื้อคืนนะย่างออกจากห้องนะย่างออกจากบ้านนะออกจากในบ้านมามาอยู่ในสวนหลังบ้านนะสวนหลังบ้านหน้าบ้านนะมันจะออกจากบ้านมาสยามคืนน่ะมันหอมคักหอมกว่ายามมื้อเว็นอีกหอมจักว่าหอมมาแต่ทางไหนดอกไม้มันหลายมันมีซุหม้องอะโลดมีซุหม้องมีซุเรือนมีซุบ้านมันมันก็กลิ่นหอมละอวยตีกันบัดทีนี้อือ ให้ สิไปทางไกลเพราะหยังบ่ย่างออกกำลังกายสิข้ามถนนข้ามบ่ได้ล่ะพ่อใหญ่ ไปเฒ่าเร็วๆแล่น แล่นแล่นแล่น สิไปทางไกล ย่างไกลเพราะย่างออกกำลังกายไง โอ้ you see honey?
ตัวใหญ่คักบ่อีกาอืมอีกา
Big crow.
เย่อีกามันมีเห็นบ่ตามบ้านเรือน หลายคักอีกามันเป็นป่าไงเห็นบ่ตามบ้านเรือนคนเรือนคนมีแต่ป่าเดะนี่มันก็มาเกาะตามหลังคาตามต้นไม้ตามนี่แหล้ว หลายคักมันคือเมืองไทยเลยจ้ะเมืองไทยนี่นก นกมันสิอยู่ตามป่าตามเขาเห็นบ่ออสเตรเลียนกอยู่ตามบ้านเลิศสมันแต่งอืมดอกหญ้าดอกหญ้างามคักปิดกล้องแล้วเด้บัดทีนี้เดี๋ยวเห็นหยังงามสิถ่ายให้เบิ่งใหม่นี่ถ่ายเบิ่งพอหอมปากหอมคอเนาะจ้ะเนาะเมื่อยมันหยังดอกเมื่อยเซาหาบๆแล้วปานว่าหมาน้อยโลดนี่ล่ะบ้านเมืองเพิ่นออสเตรเลียก็คือเมืองไทยเรานี่ล่ะจ้าแต่ว่ามันบ่วุ่นวายคือเมืองไทยเราเนาะมันเงียบนะเพิ่นอยู่ไผอยู่มันมันเงียบบ่วุ่นวายมันแบบว่าสบาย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 สไตล์ยายชมพู่นี่ล่ะจ้าย่างมาไกลแล้วบ่ <laughs> ต้องเป็นแฟนคลับ
Huh?
<laughs> ย่างมาไกลอาจารย์ tell แฟนคลับ we walk very far away very far so far from home นะ now not little bit tired I finish tired already we because we walk from uh, uh go down from the hill right honey we go down from the hill right we not go up
Ah, that's right.
yeah that's why not so tired อืมมาพุ่นน่ะย่างมาแต่ไกลพุ่นเลิศสแมนแตนเลย ออกกำลังกายสิได้แบบสวยๆเซ็กซี่เซ็กซี่ exercise exercise and be beautiful and sexy อุ้ยดอกไม้ดอกไม้อืมเลิศสแมนแตนเลยแถวนี้มีแต่บ้านหลังงามๆเพราะว่าหยังมันเป็นแบบว่า มันแบบว่า good area ไหมจ้ะอือ or beautiful house because this area is good area.
เลิศสะแมนแตนเลย คุณน่ะ เป็นตาอยู่บ่ ย่างอ้อม อืมย่างอ้อมเลยเด้ย่างอ้อมไปบัดนี้ขากลับพุ่นน่ะดื่มน้ำแล้ว อากาศมันร้อนไง How many temperature today, honey? How many temperature today? About นะ ประมาณพุ่นน่ะยี่สิบองศาพ่อใหญ่ว่า บ่ได้เบิ่งข่าวกันดอกมื้อคืนนี่ มื้อเช้าก็บ่ได้เบิ่งข่าวเพราะหยังมื้อคืนมื้อคืนพากันไปอั่นพาลุงกับป้านั่นน่ะไปกินข้าว ไปกินข้าวอั่น อั่นอยู่ร้านอาหารแหมจ้า อืม กินข้าวอยู่ร้านอาหาร กลับมาดึก กลับมาแล้วก็พากันขึ้นนอนเลยเห็นบ่ อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันนอน เลยบ่ได้เบิ่งข่าวกันเมื่อคืนนี่เลยบ่รู้ว่ามื้อนี้จักองศา มื้อเช้าก็ตื่นมา ตื่นมาก็เนี่ยพากันมาย่างเลย เลิศสะแมนแตน สวนสาธารณะ ย่างไกลบ่ โอ้ยทั้งเป็นแฟนคลับ <laughs> ว่าคันเมียว่าหวนงันวับรถ แงกวับรถว่าอันดอกไม้เห็นบ่ ดอกหญ้าดอกหญ้าสีชมพู ทั้งเทียมีฮอดนกฮูก เทิงต้นไม้อะ แดดมันส่อง แดดส่องเนาะจ้ะเนาะ ไปดอกบัดนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ สิอีกไกลอยู่สิเข้าบ้านน่ะ อีกไกลอยู่โอ้ยย่างไกลคัก ย่างเป็นชั่วโมงอยู่เดะนี่สิบอกให้